เห็นไหมครับเวลาโชคมารวมให้เห็นไหมครับโซนล่างคือสีเขียวโซนกลางก็สีชมพูโซนบนก็ออกฟ้าฟ้าเห็นไหมครับวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยเห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนไหมนี่คือเก็บทำไล่ปล่อยราคาถูกเห็นไหมหุ้นราคาถูกจะอยู่โซนล่าง หุ้นราคาแพงจะอยู่โซนบนกำลังจะบอกว่าเจ้าเก็บของถูกทำราคาหลอกล่อเพื่อไปขายแพงเมาโง่ๆในตลาดจะหลงซื้อแพงแล้วถูกทุบราคาร่วงจำใจต้องเอามาขายถูกวัฏจักรของวัฏจักรของตลาดหุ้นมันจะเป็นเป็นจะเป็นเวฟอย่างเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยครับ ลงมาแล้วก็ยืนแล้วก็เชิดขึ้นแล้วก็แล้วก็โค้งลงก็กลับตัวแล้วก็ลงมาใหม่เห็นไหมครับแล้วก็มายืนใหม่แล้วก็เชิดขึ้นแล้วก็วัฏจักรของหุ้นมันก็คือธรรมชาติมันก็คือไซเคิลเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันจะอยู่ในลูปนี้ทั้งนั้นเลยถ้าเราเข้าใจลูปของมันเราจะเล่นหุ้นได้ง่ายเห็นไหมครับกำลังจะบอกว่าพี่เห็นไหม หุ้นราคาถูกอยู่ข้างไหนโซนล่าง โซนล่างเป็นหุ้นราคาถูกดังนั้นนะครับคนที่จะเก็บหุ้นในราคาถูกเยอะๆเราเห็นแนวเก็บเขาชัดเจนเนอะไหมครับแสดงว่านั่นคือทุนที่แท้จริงแสดงว่าเก็บของถูกเพื่อไปขายแพงแสดงว่าหุ้นถ้ามีคนแอบเก็บและเก็บของถูกเยอะๆสะสมปริมาณมากๆแสดงว่าเขาเก็บเพื่อทำเขาไม่ใช่เก็บเพื่ออมเพราะทุนเขาก็จมเป็นเหมือนกันดังนั้นถึงได้บอกไงว่าภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญมากเซฟติดมือถือไว้เลยแล้วให้แม่นสายตาไว้ว่าโซนล่างของถูกเห็นไหมครับเจ้าเข้าเก็บของถูกเห็นไหมครับโซนบนของแพงเห็นไหมครับของแพงเจ้าเอาของถูกที่เก็บมามาปล่อยที่ของแพงแสดงว่าในภาพนี้มันจะซ้อนอะไรไว้ทั้งสามอย่างเลยก็คือโซนราคาโซนล่างโซนกลางโซนบน วัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงราคาราคาถูกอยู่ข้างล่างราคาแพงอยู่ข้างบนดังนั้นถ้าเราเข้าใจภาพนี้ได้ละเอียดนะครับแล้วสุดท้ายเวลาเปิดกราฟหุ้นที่เราจะเล่นมันอยู่โซนไหนถ้าเป็นโซนล่างโอกาสเนอะไหมครับ โอกาสเสี่ยงน้อยโอกาสสำเร็จมากถ้าหุ้นมันอยู่โซนบน ราคาหุ้นขึ้นไปเล่นที่โซนบนแล้วโซนบนโอกาสเสี่ยงสูงนะครับนะครับโอกาสเสี่ยงสูงความปลอดภัยจะน้อยดังนั้นนะครับเราก็ต้องรู้เลยว่าหุ้นเวลามันขึ้นมาแต่ละโซนไม่ใช่แปลว่าทำกำไรไม่ได้ทุกโซนทำกำไรได้หมดเพียงแต่ต่างรูปแบบวิธีการเล่นกันโซนบนก็เล่นต่อได้เพราะมันอาจจะมีบนกว่าก็ได้เพียงแต่ว่าหุ้นยิ่งขึ้นโซนบนมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่มันจะร่วงก็สูงหรือความเสี่ยงที่จะขาดทุนก็มาก แต่หุ้นที่อยู่โซนล่างโอกาสที่จะเล่นยังเดาไม่ได้ก็แปลว่าโอกาสที่จะเล่นน่ะยังเดาไม่ได้แต่ถ้าเขาเล่นเมื่อไหร่กำไรแน่ๆเข้าใจไหมแสดงว่าแต่ละโซนมีคุณค่าเฉพาะของมันแต่ไม่ได้บอกว่าโซนราคาเป็นตัวกำหนดกำไรโซนราคาแค่กำหนดความเสี่ยง หุ้นโซนล่างราคาถูกนะครับเสี่ยงร่วงก็ยากหุ้นโซนกลางราคาแพงขึ้นมาหน่อยเสี่ยงร่วงหนักๆก็ยากแต่หุ้นโซนบนต่างหากที่ราคาขึ้นไปแพงแล้วเสี่ยงร่วงลงมาหนักๆง่ายแค่นั้นเองแสดงว่าโซนราคาเป็นตัวกำหนดความเสี่ยงเนอะไหมครับ แต่วัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยเป็นตัวกำหนด โอกาสการสร้างกำไรอันนี้ก็ชัดเจน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยหุ้นราคาถูกมันต้องอยู่โซนล่างเจ้าก็ชอบของถูกเพราะนักธุรกิจทุกคนจะทำธุรกิจให้สำเร็จได้ต้นทุนต้องต้องถูกเพื่อขายได้กำไรได้มากราคาที่แพงขึ้นนั่นคือกำไรส่วนต่างของราคาขายกับต้นทุนซื้อมันเท่ากับกำไรที่จะได้ดังนั้นเจ้าทุกคนนะครับฉลาดที่จะเก็บของถูกเพื่อไปหลอกขายทำกำไรราคาแพงข้างบนแสดงว่าของถูกอยู่ข้างล่างของแพงอยู่ข้างบนแต่ของแพงก็อาจสร้างกำไรได้อยู่นะไม่ใช่ว่าโซนบนเล่นไม่ได้โซนบนก็มีรูปแบบจำเพาะในการเล่นหุ้นแต่โซนบนไม่เหมาะแก่การถืออย่าง วี ไอ หรือ Run Trend แต่โซนบนนะครับเหมาะแก่การเล่น Day Trade หรือกึ่ง Run Trend มันก็มีปัจจัยของมันเพราะโซนบนราคามาไกลแล้วมันจะขึ้นไปอีกเท่าตัวก็ยากแต่โซนบนไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นโซนบนเล่นได้เป็น day trade หรือกึ่ง run แต่จะถืออย่าง วี ไอ จ๋าๆไม่ได้ดังนั้นระลึกไว้เลยนะครับการเล่นหุ้นอย่าง วี ไอ เนาะครับต้องเล่นหุ้นโซนล่างปัจจัยดีงบดีกำไรกลับมาเป็นบวกไม่ใช่หุ้นขึ้นไปโซนบนแล้วบอกว่าถืออย่าง วี ไอ ไออย่างเงี้ย วี ไอ โง่ๆที่เมาคิดเพราะ วี ไอ ตัวจริงเขาไม่คิดเล่นโง่ๆเช่นเมา ต้องระลึกข้อนี้ให้ได้ดังนั้นนะครับโชคแค่ต้องการจะบอกพี่ว่าจริงๆแล้วโซนราคามันเป็นตัวกำหนดความเสี่ยงแค่นั้นเอง ความปลอดภัยมันอยู่ควรจะอยู่โซนล่างกับโซนกลางโซนบนโอกาสถ้าหุ้นขึ้นไปไกลมากมันเสี่ยงร่วงเพราะเห็นไหมครับแท่งแดงใหญ่ๆที่ทุบร่วงลงมาส่วนใหญ่เกิดจากหุ้นโซนบนไม่ได้อยู่ในหุ้นโซนล่างเลยนี่คือความจริงของตลาดถ้าเราเข้าใจกับมันดังนั้นพี่ต้องเอาภาพนี้แล้วไปนั่งวิจัยกับมันให้ได้ว่าโซนราคาแต่ละโซนมันกำหนดวัฏจักรเจ้าอะไรไว้บ้างแล้วโซนราคาแต่ละโซนมีราคาถูกราคาแพงขึ้นแล้วก็แพงกว่าอยู่ระดับใดมันเป็นธรรมชาติแสดงว่ากฎไตรลักษณ์บรรจุอยู่ในภาพนี้แล้วจงเอาภาพนี้ไปซ้อนกับกราฟหุ้นที่พี่กำลังจะเล่นด้วยว่ามันเป็นจุดที่ได้เปรียบจริงไหมเพราะการเข้าหุ้นที่คมจุดที่ได้เปรียบมันก็ต้องซ้อนทั้งกฎไตรลักษณ์ทั้งหมดเพราะกฎไตรลักษณ์มันทำให้เราอ่านเจ้าได้เด็ดขาดเลยว่าเจ้ากำลังทำอะไรแล้วทำมาถึงไหนแล้วเข้าใจแล้วหรือยังพี่คนใหม่นะครับถ้าเข้าใจกฎไตรลักษณ์นี้ทุกคนนะพี่จะเล่นหุ้นได้ง่ายพี่เชื่อไหมครับว่า อันนี้คือความจริงพี่เอาอย่างนี้ก่อน พี่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะ พี่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วพี่ทุกคนนะครับสองร้อยสี่สิบกว่าคนนี้จะต้องถามโชคถามจะต้องตอบมาด้วย พี่ครับหุ้นที่พี่ติดดอยที่เคยติดดอย นึกออกใช่ไหม หุ้นที่พี่เคยติดดอยทุกคนที่เคยมีหุ้นติดดอยพี่ติดดอยเพราะหุ้นถูกทำไปแล้วโซนบนใช่ไหมวัฏจักรเจ้าเป็นช่วงไล่ราคาปล่อยของใช่หรือไม่เพราะคนที่ถือหุ้นติดดอยก็คืออะไรรู้ไหมหุ้นน่ะขึ้นไปโซนบนเจ้าทำขึ้นมาไล่ปล่อยไปหมดแล้วแสดงว่าคนที่ติดดอยทุกคนคืออะไรรู้ไหมครับคือติดดอยที่โซนบน หรืออยู่ในวัฏจักรเจ้าไล่แล้วปล่อยของแล้วคือจบรอบแล้วใช่หรือไม่ ยอมรับไหมถ้ายอมรับก็ตอบมาด้วยเพราะพี่จะได้เห็นเลยว่ามันคือจุดอ่อนในการเล่นหุ้นที่พี่พลาดเพราะต่อไปเนี้ยอะไรที่เป็นหุ้นโซนบนพี่ก็ต้องรู้แล้วว่ามันเล่นได้แค่ day trade กับกึ่ง run แต่จะเล่น run trend สามเดือนหกเดือนหรือว่าถือเป็น วี ไอ เลยหลายปีนะครับเจ๊งแน่ต้องระวังให้ดีพี่เห็นไหมนี่แหละสิ่งที่โชคต้องการให้พี่ยืนยันตัวเองว่าหุ้นที่พี่ติดดอยทุกตัวตอนนี้นะครับพี่ในกลุ่มมีประมาณสองร้อยห้าสิบคนในการดูไลฟ์สดโชคแค่ต้องการจะบอกว่าหุ้นที่พี่เข้าซื้อแล้วติดดอยหรือติดมือที่มันแดงๆเพราะหุ้นถูกทำราคาขึ้นมาโซนกลาง กลางขึ้นบนพูดง่ายๆขึ้นมาโซนบนอยู่ในวัฏจักรเจ้าไล่ราคาเพื่อปล่อยของหรือปล่อยของจบรอบแล้วก็ได้แล้วเห็นไหม แล้วเวลาคนเราติดดอยนะครับพี่เชื่อไหมไม่ได้ติดดอยแค่ตัวเดียวเดี๋ยวมันก็มีตัวอื่นอีกนึกออกไหมครับทำไมตัวอื่นก็ยังซ้ำๆอีกเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้ตรวจสอบว่าสาเหตุที่เราติดดอยนั้นเราซื้อโซนไหนรอบเจ้าเขาเล่นราคาใกล้จบรอบหรือปล่อยของแล้วไหม เราเข้าซื้อในจุดที่ไม่ได้เปรียบใช่หรือไม่พี่รู้ไหมพี่ทุกคนน่ารักมากที่ยอมรับที่ตอบว่าใช่ค่ะใช่ครับมาโชคแค่ต้องการจะบอกว่าเมื่อพี่มีประสบการณ์ในข้อผิดพลาดเห็นไหมครับเนี่ยครับโซนบนราคาแพงเป็นวัฏจักรก็คือไล่ปลายเพื่อปล่อยของขายออกของคนทำราคาเพราะกฎไตรลักษณ์คือกฎครอบกฎครอบหรือกฎสแกนเจ้าพูดง่ายๆกฎสแกนรูปแบบการเล่นของเจ้าหาจังหวะของเจ้าเจ้าทำไปถึงไหนนะถ้าพี่เข้าใจในกฎไตรลักษณ์นี้ได้สิ่งที่อันตรายที่สุดเลยนะครับโซนบน ราคาแพงแล้ววัฏจักรเจ้าไล่มาเพื่อปล่อยแล้วดังนั้นตรงตรงฝ่ามือโชคตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับพี่จำไว้เลยนะครับมันต้องห้ามมันอันตรายมากถ้าในโซนตรงนี้วัฏจักรตรงนี้นะครับรูปแบบที่จะเล่นได้มีแค่ หนึ่งรูปแบบครึ่งก็คือ day trade กับ day กึ่ง run สั้นๆเข้าใจยังแต่ไม่สามารถห้ามพี่ครับหุ้นตรงนี้รู้ไหมครับห้ามเล่นเป็น วี ไอ นะ ซวยเลยนะครับ อันนี้ติดดอยจริงนะครับ ห้ามเล่นเป็น วี ไอ ซื้อแล้วต้องเฝ้าซื้อแล้วนะครับ ซื้อซื้อเช้าขายบ่ายอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วอีกสิ้นอีกสามเดือนหกเดือนค่อยมาดูค่อยไม่ได้นะ มันล่วงหนักโอกาสเจ็บตัวสูง ดังนั้นนะครับ พี่ทุกคนที่เคยซื้อหุ้นแล้วติดดอย นี่แหละโชคกำลังจะกระเทาะให้พี่เห็นว่านี่แหละคือสาเหตุที่พี่ซื้อหุ้นติดดอย เพราะพี่เข้าซื้อในจุดที่ไม่ได้เปรียบจุดที่ได้เปรียบคือโซนล่างราคาถูกเจ้ากำลังเก็บหรือกำลังเพิ่งเริ่มทำ จำไว้นะครับจุดได้เปรียบ ต้องเป็นหุ้นโซนล่าง ราคาถูกเห็นไหมครับเจ้าเก็บและกำลังเริ่มทำเห็นไหมไอ้อย่างเงี้ยจุดได้เปรียบ นี่คือจุดได้เปรียบที่สุดเนอะไหมครับยิ่งหาสัญญาณกำลังเริ่มทำได้เป็นจุดได้เปรียบจุดที่เสียเปรียบที่สุด การเล่นหุ้นนะครับจุดที่เสียเปรียบโชคไม่อยากจะใช้คำว่าจุดต้องห้ามนะแต่ใช้คำว่าจุดที่เสียเปรียบที่จะพาพี่ติดดอยได้ง่ายเลยคืออะไรไหมหุ้นโซนบนที่ราคาแพงมากวัฏจักรเจ้าไล่ขึ้นมาเพื่อปล่อยของจบรอบ เชื่อไหม พี่ทุกคนที่ติดดอยหุ้นโซนบนรอบเจ้าก็ไล่ปล่อยของหรือจบรอบเป็นหุ้นที่ราคาแพงขึ้นมาพี่ครับตั้งแต่มันกบดานนิ่งๆเห็นไหมสมมติราคาหนึ่งบาทมันขึ้นมาเจ็ดบาทพี่ครับทุนมันหนึ่งบาทขึ้นมาเจ็ดบาทพี่ได้กำไรต้องหกบาทแปลว่ามันเติบโตมาหกเด้งหรือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพี่พี่ขายไหม ถ้าเป็นเจ้าเขาขายตั้งแต่ห้าร้อย หกร้อยแล้วจริงไหม แล้วพี่ยังไปเข้าซื้อที่ราคาหก ห้า หกบาทเจ็ดบาทอะเพื่ออะไรทั้งทั้งย้อนกลับไปดูนะสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าทุนที่มันนิ่งๆนะครับตอนนั้นราคาแค่หนึ่งบาท แต่สามเดือนหกเดือนผ่านมามันขึ้นมาเจ็ดบาทแล้วถามว่าพี่ยังจะไปซื้อเจ็ดบาทเพื่อแล้วถามหน่อยไอ้คนที่เก็บมาหนึ่งบาทพี่มันขึ้นมาเจ็ดบาทเขาขายกันไหม เพราะเขาทำราคาขึ้นมาเจ็ดบาทเพื่อขายหรือเปล่าแต่ทำไมพี่ไปเห็นว่ามันน่าเข้าซื้อเพราะพี่ไปถูกตลาดลวงหรือเปล่าว่าเล่นหุ้นด้วยหูไง เล่นหุ้นด้วยความโลภที่มันหลอกตาว่ามันยังต้องขึ้นไปอีกนะ ฟังไว้ก่อนนะครับเจ้าทุกคนจะทำให้เม่าโง่ๆคิดเสมอว่าหุ้นที่ซื้อวะครับซื้อแพงก็ยังขายแพงได้อีก แปลว่าซื้อแพงเอาไปขายได้แพงกว่าเขาจะหลอกสร้างอุปทานตรงนี้ให้กับเม่าว่าราคามันยังไปต่อมันยังไปต่อเข้ามาซื้อสิ่งไปต่อถ้าไม่ซื้อตกรถนะตกรถนะนี่ย่อลงมาแล้วนะไอ้ย่อลงมานั่นแหละเพียงกระตุ้นอารมณ์กระชากอารมณ์ให้รู้สึกว่าเข้าสิเข้าสิเพราะตอนไม่ย่อเม่าเกินครึ่งจะไม่ค่อยซื้อเพราะรู้สึกว่าเสี่ยงแต่เวลามันย่อลงมาหน่อยแล้วเหมือนจะยืนได้กลับตัวนะเม่าจะรีบเข้าเพราะเม่ากลัวตกรถเข้าใจแล้วหรือยัง นี่ต่างหากคือความจริงสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับท่านพี่ชายพี่สาวและท่านสวทุกท่าน จำไว้นะครับทุกครั้งพี่ครับ เราเรียกว่าสวอตตัวเองดีกว่า หัวข้อมันนะ ทุกครั้งที่เราซื้อหุ้นแล้วเกิดความผิดพลาดติดดอยหรือขายแล้วขาดทุน พี่จะต้องรีบทำการบ้านกับหุ้นตัวนั้นเลย อะไรเป็นจุดผิดพลาดของตัวพี่ สำหรับมือใหม่เรายังมองดีเทลได้ไม่เยอะเอาแค่กฎสามข้อกฎไตรลักษณ์ก่อนว่าที่เราผิดพลาดเพราะเราซื้อหุ้นโซนบนหรือเปล่า เราซื้อเราเข้าซื้อในจังหวะปล่อยของไล่ราคาเพื่อปล่อยของของเจ้าไหม เราหรือเราเข้าซื้อหุ้นที่มีราคาแพงเกินจริงไปแล้วเพราะหุ้นถูกทำราคามาไกลมากแล้วกันแน่ ดังนั้นจำเอาไว้นะครับท่านพี่ชายพี่สาวและสวทุกท่าน ทุกครั้งที่ซื้อหุ้นแล้วผิดทาง พี่ชายพี่สาวจะต้องสรุปหุ้นตัวนั้นให้ได้ว่าเราผิดทางเพราะอะไรเพื่อจะได้ตกผลึกว่าจะไม่เกิดเหตุเช่นนี้ซ้ำซาก ผิดครั้งแรก ทุกคนผิดกันได้ในการซื้อหุ้น ผิดครั้งที่สองยังเป็นเหตุผลเดิมๆก็อาจจะเผลอเลอพลาดผิดกันได้ไม่แปลก แต่ผิดครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่เก้าสิบครั้งที่ร้อยพัน ดักดาน ไม่พัฒนาเลยทั้งๆก็ถอดประสบการณ์ตัวเองมาแล้วว่าฉันแดงตัวเนี้ยเพราะฉันซื้อโซนบนฉันซื้อจังหวะที่เขากำลังไล่ราคาแล้วสุดท้ายเขาปล่อยของฉันติดในยอดการปล่อยของ และเวลาฉันย้อนกลับไปดูหุ้นตัวเนี้ยทุนจริงๆมันแค่หนึ่งบาทแต่มันทำมาห้าบาทเจ็ดบาทราคามันแพงหรือราคามันมาไกลแล้วนี่ก็คือความผิดพลาดของฉันอีกข้อหนึ่ง แต่ทำไมฉันรู้ว่าฉันผิดพลาดอย่างนี้แล้วในครั้งที่สองก็ยังผิดพลาดครั้งที่สองยังให้อภัยได้ครั้งแรกแม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งที่สองแม่ให้อภัยห้าสิบแต่ครั้งที่สามแม่บอกเลยว่าแม่ไม่ให้อภัยเพราะ ดักดานไปปะ อย่าผิดซ้ำซาก หาให้ได้แก้ให้ได้เรียนผิดเพื่อรู้ถูกจำเอาไว้ ดังนั้นนะครับหุ้นที่ติดดอยทุกตัวหรือหุ้นที่ขายแล้วขาดทุนทุกตัวพี่ต้องทำการบ้านนะ ครูการบ้านคนนี้นะครับเก่งกว่าครูโชคที่กำลังสอนพี่อีกนะ ดังนั้นนะครับประสบการณ์ในการผิดพลาดแล้วหาสาเหตุที่ผิดพลาดได้ พี่จะตกผลึกความรู้เรื่องหุ้นเราเรียกว่าครูประสบการณ์และครูประสบการณ์คนนี้นะครับจะสร้างความรู้ตรงสู่พี่และความรู้ตรงสู่พี่ตรงนี้แหละมันทำให้พี่ตกผลึกในการเล่นหุ้นด้วยความรู้เฉพาะพี่ด้วยตัวของพี่คนเดียวดังนั้นไม่มีครูหรือโค้ชปัจจัยภายนอกนะครับสอนพี่ให้เก่งเรื่องหุ้นในการเข้าใจจากครูประสบการณ์ดังนั้นประสบการณ์เรียนผิดเพื่อรู้ถูกใช่แต่ไม่ใช่ว่าเรียนผิดยังไม่รู้ถูกยังไม่สำนึกถูกอีกว่าควรจะแก้ ดังนั้นนะทุกครั้งหุ้นตัวใดแล้วแต่ที่ติดดอยหรือผิดพลาด กลับมาถอดปัจจัยมันให้ได้ว่าฉันพลาดนะจุดใด โซนบนหรือเปล่า วัฏจักรเจ้าไล่ราคาเพื่อปล่อยแล้วเราเข้าไปรับหรือเปล่าตอนไล่ราคาหรือยืนปล่อยของหรือเราไปซื้อหุ้นที่ราคามันมาไกลแล้วเขาเล่นมีโอกาสเล่นจบรอบได้สูงดังนั้นตรวจสอบตัวเองด้วยกฎไตรลักษณ์สามข้อนี้ก็ได้กฎไตรลักษณ์สามข้อมันคือเครื่องมือในการครอบเจ้าให้เจ้าเล่นไปตามปัจจัยธรรมชาติแล้วปัจจัยธรรมชาติของหุ้นก็อยู่ด้วยกฎสามข้อนี้และกฎสามข้อนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับเครื่องมือสวอตตัวเอง ว่ามีความผิดพลาดตรงไหนมันแปลว่าเราอ่านเจ้าไม่ออกไง ทั้งทั้งกฎไตรลักษณ์มันช่วยให้เราอ่านเจ้าได้ละเอียดแล้วก็ขาดยิ่งขึ้นแต่ทำไมเราไม่อ่านเมื่อผิดพลาดผิดเป็นครูใช่ แต่ผิดแล้วก็ต้องแก้ไขแก้ไขแล้วก็ต้องพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาด้วยอันนี้สำคัญดังนั้นอย่าเห็นติดดอยเป็นเรื่องขบขัน แต่ติดดอยคือชีวิตถ้าชีวิตไม่แก้ไขมันจะติดทั้งชีวิตเพราะเล่นหุ้นมากี่ปีกี่ครั้งก็ยังติดดอยเวลาตอนแรกเราเรียนรู้ไม่ได้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนใช้กฎสามข้อแต่ประสบการณ์มันจะสอนไปว่าเราผิดพลาดตรงนี้ด้วยกฎสามข้อไม่พออ๋อถ้าเราตั้ง stop loss ล่ะถ้าเรามีจุดออกถ้าเรายอมแพ้เป็นถ้าเรามีวินัยเราไม่ฝืนตัวเองประเภทดีชั่วรู้หมดอดใจไม่ได้เราจะไม่เล่นเราเล่นเพราะต้องการกำไรแสดงว่าต้องชนะก่อนที่จะเล่นไม่ใช่เล่นแล้วแก้ไขปัญหาเพื่อคาดหวังหรือวิงวอนว่าต้องชนะสุดท้ายก็จะเจ๊งนะครับผมอันนี้อันตรายโชคฝากไว้ด้วย ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้ข้อแรก หาสวัสดข้อผิดพลาดว่าเราผิดพลาดจากอะไร คนใหม่ถ้ายังไม่ยังไม่ได้เก่งปัจจัยเอากฎสามข้อนี้ไปก่อนโซนราคาวัฏจักรเจ้าอยู่ช่วงไหนการเปลี่ยนแปลงราคาราคามาแพงมาไกลแล้วไหมอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วก็มองได้ว่าหุ้นที่เราซื้อแล้วมันวิ่ง พี่ต้องสรุปเป็นคัมภีร์ของพี่เลยนะอ๋อหุ้นที่ซื้อแล้วมันวิ่งมันประกอบไปด้วยปัจจัยที่เรามองอะไรบ้างแสดงว่าจุดแข็งก็คือองค์ความรู้ที่พี่มองหุ้นได้ขาดว่าหุ้นตัวนี้ซื้อแล้วมันจะวิ่งพี่ก็ต้องสรุปเป็นคัมภีร์พี่ว่าหุ้นมันมีปัจจัยอะไรรอบยังไงเป็นจังหวะเป็นยังไงและอารมณ์ตอนซื้อพี่เป็นยังไงบ้างพี่ก็ต้องสรุปออกมาด้วยแล้วพี่จะอะไรไหมได้คัมภีร์หุ้นของพี่ว่านี่คือรูปแบบการเล่นให้สำเร็จกับอีกอันหนึ่งรูปแบบโง่ๆที่เล่นแล้วผิดพลาด สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมรูปแบบโง่ๆที่ผิดพลาดจะแก้ไขด้วยรูปแบบของสำเร็จที่เล่นได้ เข้าใจยังและรูปแบบที่ผิดพลาดโง่ๆนะครับถ้าเราได้รับการแก้ไขมันจะพัฒนาต่อขึ้นมาเป็นรูปแบบที่สำเร็จบางครั้งการเรียนรู้รูปแบบที่สำเร็จมันก็มาจากข้อผิดพลาดที่เราแก้ไขมันก็เลยเติมทักษะของความสำเร็จอีกหลายๆด้านโดยที่พี่ไม่คาดคิดเลย อันเนี้ยเหมือนจะพูดปากเปียกปากแฉะเหมือนจะน่ารำคาญแต่มันเป็นความจริงนะโชคไม่เคยไปเรียนหุ้นกับโค้ชคนใดหรือเรียนอะไรกับใครมาเลยแต่โชคได้จากครูประสบการณ์ลองผิดลองถูกแล้วก็สวัสดตัวเองออกมาให้ได้ว่าข้อผิดพลาดที่เราโง่คืออะไรสังเกตไหมโชคเลยกลายเป็นว่าโชคมีบทสรุปของโชคในการสอนหุ้นของพี่เยอะมากหลายรูปแบบมากเพราะโชคถอดมาจากประสบการณ์ตัวเองถ้าโชคเอาไปตามตำรานะครับหรือตามทฤษฎีที่ตลาดเขาสอนกันป่านนี้ก็ไปอินดี้กันหมดแล้วจริงไหม indicator ใช่ไหมครับ ไปสารพัดรูปแบบของเขาแล้วอันนั้นต่างหากมันแค่ เนื้อหาทางการสอนสำหรับโค้ชเพื่อจะได้น่าเชื่อถือแต่สิ่งที่โชคสอนคือประสบการณ์ในการเล่นจริงแล้วต้องมองอะไรได้จริงเสียจริงแล้วเจ็บจริงไม่มีสตันด้วยไม่มีตัวแสดงแทนก็เจ็บมาเยอะกว่ามาถึงจุดนี้เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วนะครับโชคแก้ไขจุดอ่อนตัวเองได้เยอะมากแล้วโชคเห็นความสำเร็จที่มันทำได้โชคเอาความสำเร็จนะครับมายกแล้วมาอธิบายแล้วก็มาสอนพี่โดยไม่มีคำว่าหมกเม็ดอันใดเลยดังนั้นแปลว่าอะไรพี่ก็ต้องเอาของโชคนะครับไปกองแล้วไปประยุกต์สิ่งที่โชคสอนยังเป็นทฤษฎีมันเป็นประสบการณ์โชคแต่เวลาโชคพูดออกมามันเปรียบเสมือนทฤษฎีจำไว้เลยนะ โลกนี้นะครับเป็นนักปะของเป็นของนักปฏิบัติไม่ใช่นักทฤษฎี โชคเอาประสบการณ์จริงของโชคมาสอนแต่การสอนสรุปออกมาเป็นเหมือนทฤษฎี พี่ฟังทฤษฎีที่เสมือนทฤษฎีนี้นะครับก็ยังไม่ได้เข้าใจเท่ากับประสบการณ์ของโชคหรอกแสดงว่าพี่ลองทฤษฎีนี้ไปปรับใช้หน้างานเพื่อสร้างประสบการณ์ของพี่แล้วพี่จะเป็นนักปฏิบัติที่ไม่ได้แค่ฟังทฤษฎีอันเป็นทฤษฎีที่โชคมาจากการปฏิบัติเพราะการปฏิบัติของโชคมันเป็นประสบการณ์โชคคนเดียวแต่การถ่ายทอดมันเป็นคำสรุปเนื้อหาหรือสูตรต่างๆเทคนิคต่างๆมันเลยออกมาเป็นรูปแบบเชิงทฤษฎี ดังนั้นไอ้เชิงทฤษฎีนี้ยังไม่ใช่ประสบการณ์จริงของพี่ดังนั้นเอาเชิงทฤษฎีนี้ไปกลั่นกรองพิสูจน์นึกไหมครับยืดหยุ่นพลิกแพลงปรับใช้หน้างานแล้วตกผลึกเป็นประสบการณ์พี่อันนั้นจะกลายเป็นผลึกความรู้ของพี่ที่เรียกว่านักปฏิบัติเข้าใจยัง ยืนยันเหมือนเดิมโลกนี้เป็นของนักปฏิบัติไม่ใช่นักทฤษฎี โชคปฏิบัติมาแล้วจึงสร้างทฤษฎีแต่พี่แค่รับฟังทฤษฎีแต่ยังขาดปฏิบัติกลับไปปฏิบัติซะ เอาทฤษฎีนะครับเป็นเป็นหลักในการยึดเกาะจะได้ไม่หลงทางเป็นเข็มทิศแต่ยืดหยุ่นหน้างานยึดทฤษฎีไม่ได้นะ เพราะอะไรทฤษฎีเป็นค่าคงที่คนเป็นค่าแปรผันปัจจัยรายล้อมเป็นค่าผกผันแสดงว่าทฤษฎีก็เป็นค่าคงที่แต่เวลาพี่ไปเจอปัจจัยหุ้นกระแสอารมณ์สภาวะตลาดสภาวะเซ็ตสภาวะหุ้นรอบธุรกิจนึกออกไหมครับ อันนั้นแหละเราเรียกว่าคนเป็นค่าแปรผันกระแสปัจจัยเป็นค่าผกผันแสดงว่าเวลาพี่นำทฤษฎีไปปรับใช้พี่ก็ต้องยืดหยุ่นให้เข้ากับปัจจัยณขนาดนั้นที่พี่เอาไปสรรสร้าง สุดท้ายสร้างประสบการณ์ตัวเองขึ้นมาแล้วสรุปเป็นทฤษฎีสร้างคัมภีร์เล่มนี้ขึ้นมาเป็นคัมภีร์ชีวิตหุ้นของพี่แล้วมอบให้ลูกให้หลานได้สืบต่อเส้นทางการเล่นหุ้นให้ต่อจากพี่หรือรวยต่อจากพี่ยิ่งขึ้นเพราะสิ่งที่โชคสอนให้พี่โชคมั่นใจว่าทำให้พี่รวยขึ้นมาได้แต่สิ่งที่พี่รวยขึ้นมาได้นะครับ มันมาจากทฤษฎีของโชคทฤษฎีนี้มาจากประสบการณ์โชคพี่ควรจะระลึกถึงในการสร้างประสบการณ์พี่ขึ้นมาให้ได้เพื่อสร้างทฤษฎีของพี่เป็นคัมภีร์หุ้นฉบับ วิถีชีวิตของพี่พี่เองแล้วมอบคัมภีร์หุ้นอันนี้นะครับให้แก่ลูกแก่หลานเป็นมรดกตกทอดไม่อยากจะบอกเลยว่าถ้าพี่ตกผลึกหุ้นได้ลูกพี่ไม่ต้องเรียนอะไรหรอก แค่มันเล่นหุ้นให้เป็นนะครับชีวิตมันอยู่ดีมีสุขกว่าเพื่อนฝูงสังคมและพี่อีกนะ อันนี้เรื่องจริงดังนั้นนะครับให้มันเรียนไปแค่ตามเกณฑ์ แต่ให้มันหาเงินจากคัมภีร์ชีวิตหุ้นของพี่สิ อันนี้ต่างหากพี่กำลังจะสร้างทรัพย์สมบัติแก่ตระกูลสร้างหลักประกันให้แก่ลูกหลานได้อย่างอเนกอนันต์มากกว่าส่งมันแค่จบป.ตรีป.โทเพราะสุดท้ายป.ตรีป.โทยังหาเงินได้แค่เศษเงินแต่เล่นหุ้นแค่ไม้เดียวเกือบจะได้เงินเดือนของลูกหลานทั้งปีเลยนะ อันนี้ต่างหากคือความจริง มีเป้าหมายชีวิตมีเป้าหมายเพื่อคนที่รักมีความชัดเจนต่อชีวิตว่าเราทำเพื่ออะไร นึกออกไหมครับกำไรจากการเล่นหุ้นเพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัวและคนที่รักความรู้จากการตกผลึกหุ้นนะครับก็เป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าอเนกอนันต์ที่จะมอบสู่รุ่นต่อรุ่นให้แก่ลูกให้แก่หลานแก่ตระกูลของพี่ อันนี้มันสำคัญมากกว่าระลึกให้ได้กันนะครับผม